หุ้นเด่น
ฮะ
นี่ผมเลือกมาผมจะถูกหรือผมจะผิดเนี่ยผมเลือกเพราะเขาหยุดยิงกันนะ แต่มีข่าว ออกมาเต็ม Facebook หมดเลยว่า
ยังมี
เหมือนมี
เออ
ยังคงมีการโจมตีแบบ หลอมแหลมหลอมแหลมอยู่นะ
<chuckles>
วันนี้เลือก SAV มา
เอานะ
คือก็เรียกว่าเลือกธีม
ก็ต้อง
Cambodia Play
เบสเลยวันเนี้ย
Cambodia Play ก็คือถ้าหยุดยิงอ่ะหุ้นที่ลงมาเพราะตอนยิงอ่ะ
ก็ต้องขึ้นถูกไหม
ต้องขึ้น ซึ่ง SAV เป็นตัวที่ <laughs> เป็นหนึ่งในตัวที่ลงแรงที่สุดเพราะว่าธุรกิจ 100% เขาอยู่ที่กัมพูชา
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะได้ sentiment บวกหนุนระยะสั้นจากข้อตกลงหยุดยิงเมื่อคืนนี้ นะครับเอา official แล้วกัน ว่าหยุดยิงแล้ว 10 โมงเนี่ย 10 โมงวันนี้แม่ทัพเขาจะเจรจากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมี sentiment หนุนราคาหุ้นให้ฟื้นได้ขณะที่ธุรกิจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่เป็นเดือนที่พิพาทกันหรือตั้งแต่เริ่มโจมตีกันช่วง5วันที่ผ่านมาเนี่ย ธุรกิจก็ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรเพราะว่าภาคการบินยังไม่ได้มีปัญหา
ใช่ อืม
นะครับ กำไรไตรมาส 2 ตลาด ทำกันเนี่ยผมไปดูแล้ว <laughs> ทุกคนทำเท่ากันเป๊ะเลย
โอ้โฮ
126 ล้านบาท นะครับลบ 11% QQ แต่ว่าโต 8% year on year ก็ตาม seasonal แหละไตรมาส
อืม
2 จริงมันก็ไม่ได้เป็นช่วง high season อะไรของ การท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้หลักๆจะ
ครับ
high กันก็ไตรมาส 4 เพราะฉะนั้นเนี่ย QQ ลงแต่ year on year โต นะครับแล้วก็ภาพรวมอุตสาหกรรมการบินในภูมิภาคเนี่ย ก็ยังค่อนข้างแข็งแรงอยู่โดยเฉพาะในเวียดนามแล้วก็มาเลคือกัมพูชาเนี่ย
อืม ใช่
จะมีรายได้นะสำหรับ SAV ก็คือ landing parking ที่สนามบินกัมพูชาขึ้นลง
ขึ้นลงที่สนามบินโกดา
กับ flight
โอเวอร์
ประเทศอื่นๆที่บินผ่าน
บินผ่านน่านน้ำ
ด้านฟ้า
น่านฟ้าเออ
บินผ่านน่านฟ้ากัมพูชาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบ
ครับ
route แบบไทยไปเวียดนามใต้อะไรอย่างเงี้ยหรือมาเลจะบินไป
อา ไปเวียดนาม
ลาวไปเวียดนามอย่างเงี้ยอาจจะต้องผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้รายได้จากตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมณปัจจุบัน
ก็ต้องผ่าน
เส้นทางการบินการขยายตัวของปริมาณไฟล์บินในภูมิภาคนี้ยังดี
อืม
ดังนั้นก็ยังเป็นบวกระยะยาวนะครับ
ครับ
ส่วนราคาหุ้น SAV ก็เรียกว่าปรับตัวลงมา พอสมควรเลยแหละนะจากระดับ14บาทเนี่ยลงมาโลที่11ก็ลงมา 20-30% ได้ในช่วง2วีค3วีคที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสลุ้นฟื้นตัวขึ้นไปแนวต้านหลักแรกนะครับ 12.5 แล้วก็ ไฮรอบล่าสุดก็คือบริเวณแถว13ปลาย14ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวไปที่ระดับแนวต้าน2แนวต้านหลักนี้นะ สำหรับตัวราคาหุ้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ด้วยราคาที่ลงมาทำให้ PE เนี่ยลงมาเหลือแค่ประมาณ14เท่า
ครับ
ก็ไม่แพง ก่อนหน้านี้ถ้าสมัย SAV เทรดกัน20บาทเนี่ยก็ PE ประมาณ
20 ใช่ไหม
20 แต่ตอนนี้ลงมา14แล้ว
โอ้โฮ
แล้วก็ Dividend Yield ตอนนี้ก็ขึ้นมาระดับประมาณสัก
4-5%
4-5% ต่อปีก็ใช้ได้นะ
ครับ
เรียกว่าไม่หนีจากเซ็ตเลยอะ
อืม
เซ็ตก็เทรด PE ประมาณเนี่ย13 14แล้วก็ Dividend Yield ประมาณ4เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ย
Dividend ก็
ไม่ได้แพ้เซ็ต
ครับ
นะครับก็แนะนำเก็งกำไรสำหรับ SAV วันนี้นะราคาเป้าหมายเฉลี่ยจาก Consensus นะครับ กลมๆว่า21 บาท วันนี้แนะนำเป็นหุ้นเด่นเก็งกำไร